ก่อนหน้าอยู่โรงพยาบาลไปอยู่ที่อนามัยอยู่5 ปี เครียดเครียดพอสมควร <laughs> บางทีต้องขอแฟ้มกลับบ้าน คือมันนอกเวลางานแล้วอะ
ผมพยายามเรียนรู้กับการหยุดเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์คือไอ้นี่ แล้วผมเป็นคนใช้หัวสมองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ในหัวมันจะมีแต่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เหมือนแบบต้องทำอ่ะต้องทำ
แล้วตัวนี้ชอบทำตัวแบบว่า ฉันเก่งฉลาด เลยมีคำคม status เยอะ มันไม่ได้เพื่ออะไรเลย
ช่วงหลัง มีพี่เขาชวนขึ้นมาทำงานด้านสุขภาพจิต เราคิดว่าน่าจะสบายขึ้นเนาะเหมือนคุยแค่คุยอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่ามาเจอสุขภาพจิตหนักไปกว่าเดิมอีก คือคนไข้สุขภาพจิตน่ะ ปัญหาของเขามันเป็นแบบปัญหาในครอบครัวแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแก้เท่าไหร่มันแก้ไม่หมดอะแก้ไม่จบ บางทีเราอาจจะคุยแล้วคนไข้สบายใจขึ้นก็จริง แต่บางทีมันก็แบบเดี๋ยวก็กลับมาอีก จริงๆปัญหาของพี่ชิปก็เยอะนะปัญหาในครอบครัว ความที่ตัวเองเป็นพี่สาวคนโต ฉันเป็นพยาบาล ฉันจะต้องแบบเหมือนดูแลทุกคนให้ดีให้แบบสุขภาพดีอะไรเงี้ย เราปล่อยวางไม่ได้เลย เราวางไม่เป็น
ชื่อ นิติก็เคยทำเพลงกับเพื่อนๆกลุ่มโมโนโทนเล่นกลางคืนอะไรเงี้ยแหละแล้วก็เป็นครูสอน ระยะของวงจรของเล่นกลางคืนเดี๋ยวมันก็ต้องมีวาระของการที่เขาไม่ได้จ้าง เขาไม่จ้างหรือเราก็มีปัญหาของเราเองกันเลยออกอะไรเงี้ยแล้วแต่ anyway ผมจะชอบสังเกตอารมณ์ตัวเองแบบ เฮ้ยมันร้อนอะมันรู้สึกร้อนกับการที่แบบเฮ้ยฉันหลุดจากอันนึงอะเหมือนเกาะอันนึงไอ้นี่มันหายไป ปกตินี่คือพวกแนวน้ำตี ตีสี่ตีสามตื่นมาเที่ยง พอมันลูปเนี้ยผมก็รู้ว่าร่างกายมันเหมือนทำงานหนักอะไรเงี้ย สมัยนั้นสมัยก่อนเนี่ยก็กินเนื้อสัตว์ตามปกติร่างกายผมจะรู้สึก พูดไม่ถูกมันเหมือนมีความร้อนอะวูบ มันเบลซิ่ง <laughs> เด้งไปเด้งมาอย่างเงี้ยแหละเมื่อ5 ปีก่อนอยู่ดีๆร่างกายมันก็บอกว่าลองกิน ผักดู <laughs> เหมือนคล้ายๆผมคุยกับร่างกายแหละ <laughs> ก็เลยลองดู สัปดาห์หนึ่งกินผักสัก 70-80% นอกนั้นจะเป็นเนื้อสัตว์แบบเศษเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ต้องทำกับข้าวเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมไม่ได้เข้าตลาดหรอก พอเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตบ่อยๆเราก็จะเห็นแล้วมันต้องเกี่ยวกับผักแล้ว เฮ้ยรายจ่ายเยอะทำไงวะ หาที่ใหม่เล่นดิหาเงินเพิ่มต้องการเงินอ่ะคือต้องไปหาที่ใหม่นู่นนี่เฮ้ย เหนื่อยอ่ะอารมณ์เนี้ยเหนื่อยกับการหา รู้สึกอย่างน้อยก็ลดบ้างดีกว่าอะไรก็เลยคิดว่าเฮ้ยแทนที่เราจะหารายได้ใหม่ income มาใหม่เนี่ย ทำไมเราไม่ลดอะไรของเราเอง ผมก็เลยอ้าวแล้วถ้าเราปลูกมันเองอะ ในตระกูลพวกงอกๆนะฮะ พอเริ่มทานตะวันงอกเสร็จก็เริ่มมาทำถั่วงอก <laughs> ไควาเละก็ต้นอ่อนหัวไชเท้าอะ แล้วผมก็ เปิดเพลง คลาสสิกตอนทำโอ้โหตอนนี้แม่งเจ๋งมากทำให้รู้สึกว่าอ๋อไอ้คนตอนที่คนที่เขาคนสมัยก่อนเวลาเกี่ยวข้าวทำเกษตรอะแล้วช่วงมีตอนหลังมี entertain อะ เจ๋งมากต่อให้เป็นนักดนตรีก็นึกไม่ถึงกันแหละพอเขาทำรู้สึกผ่อนคลายเราไม่ต้องเร่งรีบนี่พี่สมมุติถ้าเหนื่อยก็พักก่อนดิกินน้ำทำต่อ ผมฟังฮาร์ปอะไรอย่างเงี้ย พอตอนเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนเลยพอแบบตอนแรกเหนื่อยๆหอบปุ๊บเปลี่ยนเลยใช่เจ๋งดีชิล ผมเลยประมาณเนี้ย
ชีวิตเรามันใหม่แต่ละวันตั้งแต่เราเริ่มทำสวนแล้วก็เล่นโยคะด้วยบางทีแค่เรานั่งปล่อยๆวางๆนั่งมองต้นไม้เพลินๆเนี่ย มันเหมือนมันจะได้คิดอะไรบางอย่าง นะคะเราเห็นต้นพุทธกำลังถูกหนอนรุมเต็มเลย10 กว่าตัว ในความคิดตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเฮ้ย พุทธตายแน่ๆแต่เราก็ไม่อยากทำร้ายหนอน <laughs> ด้วยความที่บอกเอ้าก็คือไม่หยิบออกแต่แบบเหมือนแบบ มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่า10 วันต่อมา มาเจอหนอนนะคะตายคาต้นเลย หนอนตายคาต้นมันเหมือนเกาะติดแห้งตายอ่ะแล้วก็เฮ้ยต้นพุทธปรากฏว่ามันแตกหน่อ ออกยอดแตกกิ่งแบบ เราก็เลยเฮ้ย สิ่งที่เราคิดน่ะมัน ไม่จริงอ่ะคือพออยู่สวนเนี่ยมันจะเจอเรื่องแบบนี้เยอะมากเริ่มเห็นความคิดของเรามัน สิ่งที่เราคิดมันไม่ใช่ความจริงกับความเป็นจริงที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยเฮ้ย ที่เราคิดมาที่เราเข้าใจมา เราเข้าใจตามประสบการณ์เดิมที่เราเคยเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้มันจะต้องเป็นอย่างนี้มันเริ่มเห็น ชีวิตของต้นไม้กับชีวิตของมนุษย์เนี่ย มันเหมือนกันเลย
อันนี้ที่เปลี่ยนในเรื่องก็เรื่องร่างกายใช่ไหมได้ผมว่าได้ออกกำลังกายแหละโดยความเป็นจริงถ้ามาทำแบบเต็มตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมก็เคยเข้าฟิตเนสนะแหม มันอ้วนขนาดนี้มันเข้าด้วยวะ เสียตังค์แน่นอนชัวร์แน่นอนเรื่องพวกนี้แต่นี้ผมก็มาเนี่ยมาขุดดินเนี่ยไม่ต้องเข้าฟิตเนสหรอกหอบเลย แต่ถ้าเกิดในแง่กินผักครับรู้สึกร่างกายขับถ่ายอะไรดีขึ้นอะไรนู่นนี่ เรื่องความร้อนน้อยลง
ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นเมื่อก่อนคือคิดว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้ค่ะแล้วเหมือนแบบพอเรากิน Actifed เม็ดนึงก่อนนอนอ่ะมันจะหาย เชื่อไหมกินมา20 ปี เริ่มกินผักพวกนี้ผักใหม่ๆสดๆที่ไม่มี ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าอะไรเงี้ยคือเป็นแบบที่ธรรมชาติจริงๆสุขภาพเราดีขึ้น แล้วตอนนี้ไม่เคยพกยาเลย บางคนจะถามมียาแก้ปวดหัวไหมพาราไหมบอกไม่พกค่ะไม่กินยาเลย
เรื่องจิตใจอะฮะเรื่องจิตใจแน่นอน ผมว่ามันช้าลงอะจิตใจมันก็น่าจะละเอียดขึ้น
ก็คือจิตเราดี คือยังไงมันต้องแบบขุดดิน <laughs> หิ้วน้ำต้องแบบทำนู่นทำนี่ได้ออกกำลังกายแล้วจิตใจเราก็มีความสุขแล้วก็ไม่เครียด สิ่งที่เกิดขึ้นคือปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่เราเอาจิต ไปคุ้นคิดกับมันอะ แต่พอเราจิตมาอยู่กับตรงเนี้ยความสุขเราอยู่กับตรงนี้ ทำไมตอนนั้นเราไม่มีความทุกข์ เรามีแต่ความสุข ทั้งที่ปัญหามันก็ยังอยู่ มันไม่ได้แปลว่าปัญหามันหมดไปหรอก เพราะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เรื่องที่ทำให้จิตเราทุกข์เราจะเหมือนทำไมเราต้องไปเกาะในเมื่อมันมีสิ่งที่ให้เราเกาะอย่างเงี้ยค่ะ
ฉันทำเพื่อของตัวเองหมายถึงว่าเพื่อกิน basic need จริงๆอ่ะ แล้วมันก็พอไปให้คนอื่นนี่เป็นโบนัสมากแล้วที่เป็นสิ่งที่แบบว่าคนทำอาจจะรู้เอง จริงๆไม่ต้องเกี่ยวเรื่องปลูกผักผมว่า วิธีนี้จริงๆมันแทบทุกอาชีพเลย เราได้เบสิกธรรมดาพอก่อนแล้วเริ่มให้เนี่ยอันนั้นจะเริ่มเปลี่ยนมันจะสงบสุขอะผมว่ามันคือความเป็นมนุษย์อะมันจะเป็น